ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 96 กับดักของจิ้งหมิงเฟิงและหายนะอันเหลวไหลไร้สาระที่คืบคลานเข้ามา ระหว่างหลบจากแรงระเบิดที่สะเทือนรอบด้านตรงหน้าจิ้งหมิงเฟิงก็พลันส่งเสียงหัวเราะประหลาดพิกละออกมา ดูนี่ พร้อมกับเสียงสะบัดจากแขนทั้งสองข้างมือทั้งคู่ของจิ้งหมิงเฟิงเปลี่ยนเป็นกรงเล็บ จากนั้นไม่นำพาต่อการจู่โจมของป้าเจ้ามันวาดมือออกแล้วตะปบใส่หน้าอกป้าเจ้า ป้าเจ้าตะลึงลานไร้คำพูดนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกปรือวิญญาณ ผู้ฝึกปรือวิญญาณประเภทใดที่จะต่อสู้โดยการตะปบใส่หน้าอกของอีกฝ่าย นี่เป็นอุบายอันกลอกกลิ้งจากคนต่ำช้าเท่านั้น ด้วยสัญชาตญาณป้าเจ้าละทิ้งท่าจู่โจมกลางคันเปลี่ยนเป็นใช้สองมือป้องกันหน้าอกตนเอง จิ้งหมิงเฟิงหัวเราะอย่างชั่วร้ายพร้อมกับย่อเท้าขวาลงอาศัยแรงถีบเคลื่อนไปด้านซ้ายและทิ้งป้าเจ้าไปหาหญิงสาวที่ห่างออกไปหลายวา นางงามน้อยยิ้มสิ นายท่านไปหยุนเฟยมีรางวัลให้ จิ้งหมิงเฟิงหัวเราะก่อนจะยื่นมือไปสัมผัสแก้มนาง ใบหน้าหญิงสาวแดงเข้มยิ่งขึ้นก่อนจะยกศีรษะหลบมืออันลามกของจิ้งหมิงเฟิง ขณะเดียวกันสายตานางเปลี่ยนเป็นโกรธแค้นยามเตะเท้าขวาอย่างอำมหิตใส่หว่างขาจิ้งหมิงเฟิง โอมารดาของเรา จิ้งหมิงเฟิงร้องออกมาก่อนจะใช้มือซ้ายปิดป้องเท้าที่เตะใส่ หลังจากเคลื่อนกายไปด้านข้างหลบหลีกฝ่ามือที่ตบใส่ใบหน้าก็ถอยออกไปวาเศษพลางกล่าวอย่างหวัดหวั่น คิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อเทียบกับท่านป้าคนนั้นเจ้าถึงกับอำมหิตกว่าอีก ข้าแทบจะต้องสูญเสียอัญมณีประจำตระกูลเพราะเจ้าแล้ว ยามกล่าววาจาจิ้งหมิงเฟิงก็พลันรู้สึกถึงลมกระโชกจากด้านหลังศีรษะเป็นสัญญาณเตือนว่าป้าเจ้าจู่โจมเข้าใส่มัน ป้าเจ้าใบหน้าแดงฉานด้วยความเดือดดาลนางไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้จะไร้ยางอายถึงเพียงนี้นางเผลอเรอจนแทบจะปล่อยให้คนต่ำช้าผู้นี้สัมผัสถูกคุณหนูได้อีกครั้ง ชั่วขณะนี้ป้าเจ้าเพียงคิดจะฉีกบุรุษผู้นี้เป็นชิ้นๆถึงจะระบายโทสะออกไปได้ จิ้งหมิงเฟิงหลบหลีกไปด้านข้างอย่างว่องไว จากนั้นเคลื่อนกลับเข้าหาหญิงสาวอีกครามันตะโกนด้วยน้ำเสียงต่ำช้าลามก เฮ้แม่นางน้อยข้ามาอีกแล้ว ด้วยความตระหนกป้าเจ้ารีบเข้าไปขวางทางมันไว้ ฮ่าฮ่าหลงกลแล้ว จิ้งหมิงเฟิงตาเป็นประกายมือขวามันเคลื่อนไหวเร็วดุจสายฟ้ายื่นใส่ปกเสื้อใต้ลำคอป้าเจ้าขณะที่มือซ้ายยื่นออกป้องกันด้วยความเดือดดาลป้าเจ้าจึงชกหมัดใส่ร่างของมัน ปัง หลังเสียงหนักทึบ ในที่สุดจิ้งหมิงเฟิงก็รับหมัดเป็นคราแรกจนลอยละลิ้วออกไป กระนั้นมันกลับเตรียมพร้อมอยู่ก่อนอาศัยแรงสภาวะพลิกร่างตีลังกากลางอากาศจากนั้นบังคับร่างลงสู่พื้นมันกัดฟันพลางสะบัดมือซ้ายก่อนจะครวญครางอย่างเจ็บปวด แต่ทว่าในมือขวาของมัน มิคาดว่าจะมีวัตถุสีส้มอยู่หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ป้าเจ้าสวมอยู่ มองดูป้าเจ้าอีกครานางยังคงยืนนิ่งแทนที่จะจู่โจมใส่จิ้งหมิงเฟิงแขนสองข้างของนางกอดอกป้องกันทรวงอกที่สั่นสะท้าน ทั้งใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำด้วยความขุ่นแค้นเดือดดาลขณะมองดูจิ้งหมิงเฟิงด้วยแววตาหมายชีวิต จิ้งหมิงเฟิงถึงกับสามารถขโมยชุดชั้นในที่นางสวมอยู่ไปได้ ตาที่เบิกกว้างของหญิงสาวมองเห็นอาภรณ์อันน่าหวาดหวั่นชิ้นนั้นในมือจิ้งหมิงเฟิงได้อย่างชัดเจน ปากน้อยๆของนางอ้าค้างอย่างเหลือเชื่อต่อฝีมือของจิ้งหมิงเฟิง จิ้งหมิงเฟิงยิ้มอย่างพอใจ เดิมทีมันคิดจะยกอาภรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมาที่จมูกเพื่อสูดดมโดยใช้โฉมหน้าของไปหยุนเฟยยิ่งมันทำตัวต่ำช้าเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ทว่าเมื่อเห็นว่าสตรีตรงหน้าโกรธแค้นเพียงใดมุมปากมันก็สั่นกระตุกไม่อาจตัดใจกระทำสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่กระทำเรื่องต่ำช้าปานนั้นลงไป จะ เจ้าโจรวิปริต ข้าจะฆ่าเจ้า ทั้งร่างป้าเจ้าสั่นระริกด้วยความโกรธแค้นนางสะบัดมือขวากระบี่ยาวสี่เชี้ยก็ปรากฏในมือ กระบี่ส่องประกายสีส้มส่งเสียงหวีดหวิวยามแหวกอากาศเพียงสะบัดมือคราเดียวก็สร้างรอยแยกบนพื้นลึกถึงหนึ่งเชี้ย ยามพลังประทุออกจากร่างป้าเจ้าขาขวานางก็กระทืบพื้นหนักหน่วงทิ้งหลุมรอยเท้าไว้เบื้องหลังจากระยะหลายสิบวาหดสั้นลงในพริบตา ขณะพุ่งเข้าใส่จิ้งหมิงเฟิงสองตานางก็สาดประกายอำมหิตหมายเอาชีวิต มารดาของเราข้าล้อเล่นเลยเถิดไปแล้ว ได้เวลาไปแล้ว ขณะพลังที่สถานปฐพีขยายครอบคลุมทั่วบริเวณสีหน้าจิ้งหมิงเฟิงก็แปรเปลี่ยนไป คิดหาหนทางหลบหนีก็ไม่ทันการได้แต่ถ่ายเทพลังวิญญาณไปเสริมพลังของสองขาเร่งความเร็วสุดชีวิต จิ้งหมิงเฟิงราวกับสุนัขเถื่อนที่หลุดจากโซ่เหินร่างไปยังทางเข้าตรอกด้านขวา แม่นางสาวใช้ท่านป่าเถื่อนเกินไปแล้ว ในเมื่อนางยืนกรานขัดขวางทางรักของพวกเราวันนี้ข้าก็ขอแยกไปก่อนเชื่อว่าพรหมลิขิตจะนำพาเราสองมาพบกันอีกจนกว่าจะถึงเวลานั้นอย่าได้ลืมบุรุษรูปงามเช่นข้าไปเสียก่อนละ ยามหลบหนีด้วยอย่างจนตรอกจิ้งหมิงเฟิงยังไม่ลืมจะตอกย้ำเป็นครั้งสุดท้าย ป้าเจ้าไล่ตามมันอย่างเร่งร้อน แต่กระนั้นนางก็ต้องหักห้ามตนเองไม่ให้ออกกระบี่จู่โจมด้วยความโกรธแค้นเมื่อพบว่าอีกฝ่ายวางแผนจะหลบหนีไปที่ถนนอันพลุกพล่าน หากออกกระบี่จู่โจมย่อมมีโอกาสที่จะทำร้ายผู้อื่นบาดเจ็บได้ จิ้งหมิงเฟิงก็มีความคิดเช่นเดียวกัน ดังนั้นยามที่ออกไปถึงถนนมันก็ร่ำร้องเสียงดัง ช่วยด้วย มีฆาตกรรีบหนีเร็ว เสียงมันส่งผลให้ทั้งถนนหยุดชะงักด้วยความงงงัน หลังจากฉวยโอกาสที่ผู้คนสับสนจิ้งหมิงเฟิงก็ก้มตัวเบียดเข้าไปในฝูงชนอย่างว่องไว เมื่อมาถึงปากตรอกป้าเจ้าหยุดร่างลงด้วยความคับข้องขุ่นแค้น ขณะมองดูผู้คนตรงหน้าก็คำรามออกมาแผ่วเบา ขณะเดียวกันก็พยายามระงับความโกรธแค้นลงเพื่อใช้พลังวิญญาณแผ่ขยายออกไปค้นหาพลังวิญญาณของจิ้งหมิงเฟิง ครู่ต่อมาป้าเจ้าเลิกคิ้วด้วยความตกตะลึงก่อนจะกล่าวอย่างสับสน มันไปแล้ว แต่ไปอย่างไร ไม่อาจตรวจพบแม้แต่การคงอยู่ของมัน ป้าเจ้าท่านเป็นไรหรือไม่ ป้าเจ้าสะดุ้งตกใจเมื่อได้ยินเสียงคุณหนูของนางจากด้านหลัง ขณะหันกลับไปหาหญิงสาวก็สูดลมหายใจลึกหลายคราเพื่อระงับความเดือดดาลลง หลังจากเก็บกระบี่ก็ส่งยิ้มให้แก่หญิงสาวพลางสั่นศีรษะ ข้าไม่เป็นไร แต่คนต่ำช้านั้นกลับใช้วิธีบางอย่างซ่อนพลังวิญญาณเอาไว้มันจากไปแล้ว หญิงสาวประหลาดใจยิ่งเพ่งตามองผู้คนที่กลับมาเป็นปกติก่อนจะเอ่ยปากถาม คนผู้นั้น ช่างประหลาดนัก เป็นไปได้อย่างไร ที่จะมีผู้ฝึกปรือวิญญาณที่ไร้ยางอายเช่นนี้ได้ เฮ้อ เจ้าคนวิปริตไร้ยางอายนั่นไม่เพียงแต่จะล่วงเกินคุณหนูอย่างไร้มารยาทแล้วมันยัง ใบหน้าของป้าเจ้าเริ่มบูดบึ้งด้วยความโกรธแค้นอีกครา ขณะเดียวกันก็ใช้สองมือปิดทรวงอกอย่างลืมตัว นางปฏิญาณอย่างโกรธแค้นว่า หากมันกับข้าได้พบกันอีกคราข้าจะตัดมือทั้งสองข้างของมัน จากนั้นกระชากปากโสโครกของมันออกจากกัน เอาเถอะป้าเจ้าระงับอารมณ์เถอะพวกเรากลับโรงเตี๊ยมกัน หากมันปรากฏตัวอีกครั้งท่านค่อยทุบตีสั่งสอนมัน ขณะที่สตรีทั้งคู่เดินไปตามทางกลับโรงเตี๊ยมป้าเจ้ายังส่งเสียงสบถชื่อของคนต่ำช้านั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่หญิงสาวคอยกระซิบคำพูดปลอบโยน โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวด้านหลังห่างออกไปราว50 วากลับมีบุรุษหนวดเครารากครึ้มผู้หนึ่งสะกดรอยตามมา มันเดินตามสตรีทั้งสองกระทั่งถึงโรงเตี๊ยมบุรุษผู้นั้นมองดูโรงเตี๊ยมชั่วครู่ก็หันกายจากไป คนผู้นี้เดินไปยังโรงเตี๊ยมอีกแห่งที่อยู่ไม่ไกล จากนั้นเปิดห้องพักหนึ่งคืนภายในห้องที่ปิดประตูเงียบมันนั่งที่โต๊ะและรินชาให้แก่ตนเองดื่มสองตามันทอประกายแวววับขณะพึมพำกับตนเอง ข้าไม่ได้เปิดเผยพลังวิญญาณออกไปมิหนำซ้ำยังใช้วิชาเร้นวิญญาณผสานลงไปด้วย ดังนั้นพวกนางต้องเข้าใจว่าข้าพยายามซุกซ่อนพลังไว้ฮ่าฮ่า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เหมาะจะป้ายความผิดนี้ให้กับใครบางคนอย่างยิ่ง มุมปากมันเหยียดยิ้มอย่างมุ่งร้ายเพียงสะบัดมือขวาอาภรณ์สตรีสีส้มก็ปรากฏขึ้น หลังจากอยู่ในภวังค์ไปชั่วขณะรอยยิ้มบนใบหน้ามันก็ยิ่งดูชั่วร้ายขึ้นไปอีก ฮี ฮี ไปหยุนเฟยนี่เป็นราคาที่ทำให้จิ้งหมิงเฟิงโกรธแค้น มาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าใดจึงจะขยี้เจ้าได้ ภายในโรงเตี๊ยมบนถนนฝั่งตะวันออกระหว่างเข้าสมาธิฝึกปรือจู่ๆไปหยุนเฟยก็รู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปตามกระดูกสันหลังส่งผลให้มันสะท้านตื่นขึ้น เกิดอะไรขึ้นคืนนี้กัน ไฉนข้าจึงรู้สึกกระสับกระส่าย ราวกับหัวใจจะกระโจนออกจากอกได้ทุกเมื่อ หรือนี่เป็นเพราะการเดินทางไกล ช่างเถอะคืนนี้ฝึกปรือพลังเสร็จแล้วขอหลับให้เต็มตาเถอะ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ